ก็สวัสดีนะครับ ก็ห่างหายกันไม่นานเลยนะครับ <laughs> บอกว่าเพราะว่าเนื่องจากว่าเออก็มีติดเกมนิดหน่อย นะครับ ไม่หน่อยละ เยอะเลย <laughs> บอกเงี้ย ก็วันนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับวงจรมัลติเพล็กซ์นะครับมัลติเพล็กซ์เนี่ยก็หมายถึงวงจรที่อ่ามีหลาย input นะครับ เออหลาย input ยังไงฮะ ก็คือว่าปกติเนี่ยเราเราจะเจอแค่สี่ สองนะครับ แต่เนี่ยมัน เราจะ input ตรงไหนก็ได้นะครับ input ตรงไหนก็ได้ มันจะได้แบบเออแบบหลายหลายจุดมากเลยอ่ะ ก็คือ output เยอะมากนะครับ แล้วก็เป็นวงจรที่ค่อนข้างประยุกต์เลยนะครับ อันนี้ในทาง logic นะฮะ ทาง logic หรือทางตรรกศาสตร์ที่เราเรียนมาในคณิตศาสตร์นะครับ อันนี้เอ่อ input นะครับ อันนี้ก็คือหลายตัวเลือกมาก D ตัวนี้ก็คือ output จะแสดงในรูปของหลอดไฟ อันนี้คือหลักการของดิจิตอลนะฮะ ดิจิตอลก็คืออ่า อ่า อันนี้นะครับก็อ่าเป็นอ่า OR gate OR gate OR gate นะครับ แล้วก็อ่า NOR นะครับ ตรงนี้ก็เอามาต่อเป็นหลาย ๆ ทางเลือกเลย ซึ่งในทางปฏิบัติจริง ๆ ที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่ามันไม่มีครับ เพราะว่ามันยากมาก ถ้าเราจะเอาตรงวงจรอ่าไอ้ logic มาต่อเป็นของจริงจะค่อนข้างยากนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าเนี่ยครับที่เราจ่ายเข้าไปนะครับ มันเป็นที่มาของคำว่า multi อย่างง่าย ๆนะครับ การทดลองแรกผมเคยทำแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้ผมเคยทำแต่ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ มันเป็นค่อนข้าง basic มากครับ ก็คือคุณเสียบตรงไหนเนี่ยมันก็ติดนะครับ อยู่ที่เรากำหนดว่าเราจะกำหนดตรงนี้เป็นอ่า input ตัวอะไรนะครับ มันเนี่ยฮะ input มันค่อนข้างเยอะมากเลย นะครับ input สองฝั่งเลย ถ้าเปรียบเสมือนก็มีทั้งหมด แปด หลอด นะครับนะตำแหน่งตรงนี้ไฟเข้ากับ ground นี้มันจะเป็นเออเหมือนกันทุก ไอ ซี เลยนะครับ อันนี้ก็คือ input นะครับ input ในเงื่อนไขนะครับ เป็นการแสดงหลอดนะครับ อันนี้ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ วงจรมัลติเพล็กซ์นี่คือวงจรที่เอาไปใช้ในชีวิตจริงของเราก็ค่อนข้างเยอะ นะครับนะ แล้วก็เป็นพื้นฐานของดิจิตอลด้วยนะครับ นี่คือหลักการทั่วๆไปนะครับ อันนี้คือ input นะฮะ อ่า มันจะ ทำตามหลักการเลย D in D in นี้หมายถึงว่าเออเราจ่ายหลอดไฟตรงไหน นะครับ อันนี้ครับก็วันนี้นะฮะก็คือการทดลองของวันนี้ก็คืออ่าวงจรมัลติเพล็กซ์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวงจรมี ไอ ซี สามตัวนะฮะที่ทำหน้าที่ ไอ ซี พระเอกเราเลยก็คือ ไอ ซี สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง บี นะครับ อันนี้ก็คือตัวตัวเจ้าแม่อ่าตัวตัวที่มาของบทนี้นะครับ ตัวที่มาของบทนี้จริงๆนะครับ ส่วนตัวหน้าที่ขยายสัญญาณแล้วก็ควบคุม output เนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานก่อนเนี่ยก็จะมี สอง เบอร์ก็คือ ไอ ซี เบอร์ ห้าห้าห้า แล้วก็ ไอ ซี สี่ศูนย์สองเก้า บี นะครับ สี่ศูนย์สองเก้า บี เนี่ย จุดเด่นนะครับจะอยู่ที่เบอร์เอ่อขา เก้า ขา สิบ นะครับว่าเราจะให้มันนับแบบไหนที่เคยลงคลิปเมื่อก่อนก็จะมีแบบฐาน สอง กับฐาน สิบ นะครับ ส่วนอ่าอ่าขาขา สิบ นะครับก็จะมีแบบอ่านับขึ้นนับลงนะฮะถ้าบวกก็คือนับขึ้นลบก็คือนับลงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นตัวควบคุม automatic นะครับ ตัวควบคุมนาฬิกา pulse นะครับ มีทั้งหมดอยู่แปดหลอดนะฮะ ก็เดี๋ยวผมนะฮะอุปกรณ์นะฮะ อันนี้คือวงจรของจริงนะครับ ปัญหาของวันนี้ที่ผมทดลองผมลอง test หลายรอบแล้ว ไอ ซี เบอร์อ่า สี่ศูนย์ห้าหนึ่ง บี เนี่ยนะครับ มันมีปัญหาตรงอ่า D ดี หนึ่ง กับ ดี สอง นะฮะ ก็คือขาสิบสี่กับขาสิบห้าเนี่ย ผมลอง test แล้วนะฮะ ผมเช็คเรียบ ผมเช็คหลายรอบมากเลย รู้สึกว่าน่าจะมีปัญหาที่จุดตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟโดย ดี ซี นะฮะ เมื่อวันก่อนนะฮะ ผมทำต่อ เซเว่น เซเว่น พังนะฮะ เกิดการเข้าใจผิดผมเลย <laughs> นะครับ มันเลยพิการอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมทำเป็นอ่าเดอะนับนับนับขึ้นนะครับนะมันเป็นผลมาจาก ไอ ซี เบอร์อ่า สี่ศูนย์สองเก้า บี นะครับ แต่ผมขี้เกียจรื้อแล้วนะครับ ถ้ารื้อเนี่ย เดี๋ยวมาปรับอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันจะผิดพลาดอีกนะครับ ก็สำหรับการทดลองนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ สังเกตนะฮะ ตรง D ดี หนึ่ง กับ ดี สอง เนี่ย ที่ผมบอกไว้นะฮะ ขาสิบสี่กับขาสิบห้า ไว้สักครู่เนี่ยนะครับ จะนะผมเช็คแล้วน่าจะเป็นที่ตัวขา ไอ ซี นะ หรือผมอาจจะเสียบไม่ดี หรืออาจจะขาอาจจะพิการแล้วก็ได้นะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับ เราจะมาต่อในเรื่องของ Shift Resistor นะครับ นี่ก็เริ่มจะเป็นพื้นฐานความเป็นดิจิตอลนะครับ วงจรอ่าอนาล็อกดิจิตอลมากขึ้นนะครับ ส่งท้ายนิดนึงนะครับว่าผมก็เออไม่รู้ฮะ สนุกกับเล่นเกมนี้เหลือเกินนะฮะ อันนี้ก็เป็นเกมเกี่ยวกับ Fantasy Knight นะครับ อันนี้คือตัวผมเองนะฮะ ไม่มีอะไรหรอกนะครับ เปิดให้ดูนะครับ ความฝันนะฮะ ก็ขำๆนะฮะ ขำๆก็หมดเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ